สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านดอนหมี และโรงเรียนบ้านหนองจานบุราณค่ะ โรงเรียนบ้านดอนหมี และโรงเรียนบ้านหนองจานบุราณ ตำบลเวียงสะอาด อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง โรงเรียนบ้านดอนหมี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก โดยมีโรงเรียนบ้านหนองจานบุราณมาเรียนรวม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายสุทธิพงษ์ สาชรุง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนหมี โรงเรียนบ้านดอนหมี และโรงเรียนบ้านหนองจานบุราณ ขอนำเสนอนวัตกรรมการขับเคลื่อนโรงเรียนต้นแบบ การปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ โดยใช้กระบวนการ Spaces Model ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง Survey สำรวจทำความเข้าใจ มีการศึกษาคู่มือและสำรวจความเข้าใจของนักเรียน เกี่ยวกับแนวทางการดำเนินงาน การขับเคลื่อนสืบสานศาสตร์พระราชา น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติเพื่อการบูรณาการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาทั้งสี่ด้าน Pre-Planning การวางแผน มีการประชุมชี้แจง สร้างความเข้าใจ จัดตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบงาน วิเคราะห์ข้อมูลกำหนดเป้าหมายของการจัดกิจกรรม ตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียน สร้างและออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และกำหนดเกณฑ์การวัดประเมินผล โดยสอดคล้องกับพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ขั้นที่สาม Action การลงมือปฏิบัติ โรงเรียนได้ดำเนินการตามแผนการดำเนินงานที่วางไว้ดังนี้ หนึ่ง สร้างความรู้ความเข้าใจ สอง โรงเรียนได้จัดกิจกรรม การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยบูรณาการกับวิถีชีวิตในสถานศึกษา สาม แบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น สี่ กลุ่มเท่าๆกัน สี่ นักเรียนแต่ละกลุ่มระดมความคิดจากการปฏิบัติกิจกรรมของโรงเรียน ห้า กิจกรรมที่นักเรียนได้ปฏิบัติจากการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติเกิดผลกับนักเรียนทั้งสี่ด้าน ดังนี้ค่ะ
ด้านที่หนึ่งมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง หนึ่ง กิจกรรมหน้าเสาธง นักเรียนทุกคนร่วมกันร้องเพลงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ แสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ สอง กิจกรรมวันสำคัญของชาติ โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมวันแม่ วันเฉลิมพระชนมพรรษา ในหลวงรัชกาลที่สิบ และสมเด็จพระราชินี สาม กิจกรรมน้องไหว้พี่ นักเรียนยิ้มไหว้ทักทายกัน ปลูกฝังเรื่องมารยาทไทย สัมมาคารวะ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน สี่ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และวัฒนธรรมท้องถิ่น โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมวันลอยกระทง และวันเข้าพรรษา ห้า กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียน หัวหน้าห้อง หก กิจกรรมไหว้ครู เพื่อรำลึกถึงพระคุณของครูที่อบรมสั่งสอนเรา เจ็ด กิจกรรมมวยไทย นักเรียนได้เรียนรู้และตระหนักถึงคุณค่าของมวยไทย ในฐานะศิลปการต่อสู้ประจำชาติ ความเป็นอัตลักษณ์ ความเป็นไทย ทั้งในด้านวัฒนธรรม การออกกำลังกาย และการพัฒนาศักยภาพ นักเรียนทั้งร่างกายและจิตใจ ด้านที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม หนึ่ง กิจกรรมธนาคารโรงเรียน เพื่อฝึกการออมเงินและการใช้จ่ายเงิน สอง กิจกรรมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้มีการปลูกผักปลอดสารพิษ ปลูกข้าวหอมมะลิ เพื่อนำประกอบอาหารกลางวัน และสร้างรายได้ สาม กิจกรรมสติมาปัญญาเกิด นักเรียนนั่งสมาธิก่อนการเรียนทุกครั้งตอนเช้า เพื่อพัฒนาจิตใจให้มีสติและสมาธิ สี่ โครงงานคุณธรรม ครูคริส รีไซเคิล สร้างค่านำมาประดิษฐ์ไม้กวาดจากขวดพลาสติก และกล่องอเนกประสงค์ เพื่อลดปริมาณขยะ เพิ่มมูลค่าให้วัสดุเหลือใช้ และปลูกจิตสำนึกรักษาสิ่งแวดล้อม ห้า กิจกรรมการเรียนการสอน รายวิชาการป้องกันการทุจริต ด้านที่สาม มีงานทำ มีอาชีพ หนึ่ง กิจกรรมแม่ค้าตัวน้อย โดยมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ฝึกทำขนมแล้วจะนำมาขาย เพื่อฝึกการเป็นพ่อค้าแม่ค้า สอง กิจกรรมน้อมนำหลักสูตรปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการเลี้ยงหมู การปลูกผักปลอดสารพิษ การปลูกข้าวหอมมะลิ เพื่อนำไปประกอบอาหารกลางวัน และนำไปสร้างรายได้ ขั้นที่สี่ Checking การติดตามตรวจสอบ ประเมินพฤติกรรมบ่งชี้ ในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติสำหรับนักเรียนปฐมวัยและประถมศึกษา แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา
ขั้นที่ห้า Evaluation การประเมินผล จากการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ เกิดผลกับผู้เรียนทั้ง สี่ ด้านดังนี้ค่ะ หนึ่ง นักเรียนมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบแบบแผน มีความรับผิดชอบ เข้าใจในความเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม เพิ่มมากขึ้น สาม นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตใจอบอ้อมอารี มีความกตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณ สี่ นักเรียนได้มีส่วนร่วมในงานประเพณีท้องถิ่นและสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้แก่โรงเรียนชุมชนและวัด ห้า นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนและทำกิจกรรมต่างๆ หก นักเรียนมีกิริยามารยาทที่อ่อนน้อม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในเรื่องการวางตัว การแต่งกายเป็นที่ยอมรับจากสังคม เจ็ด นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ฝึกทักษะอาชีพได้เรียนรู้ลงมือปฏิบัติจริง สามารถบอกอาชีพที่ตนสนใจเองได้ แปด นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมจิตอาสา ช่วยเหลือครู ช่วยเหลือพี่ๆน้องๆ ทำความสะอาดภายในบริเวณโรงเรียนวัดและชุมชน ขั้นที่หก Sharing and Networking การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการสร้างเครือข่าย
หนึ่ง โรงเรียนบ้านดอนหมี และโรงเรียนบ้านหนองจานโบราณ ได้นำกระบวนการจัดการเรียนรู้จากการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติทั้งสี่ด้าน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และขยายผล เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกิดทักษะกระบวนการเรียนรู้ในทิศทางเดียวกัน มีการแสดงความสามารถและผลงาน สร้างเครือข่ายเชื่อมโยง ภายในภาคีเครือข่ายโรงเรียนอื่นๆ ชุมชนและหน่วยงานท้องถิ่น
ผลจากการนำนวัตกรรม Spaces Model มาใช้กับนักเรียน นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม มีจริยธรรม และมีวัฒนธรรม ในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข
ผู้บริหารคณะครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ดำเนินการขับเคลื่อนการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ มาเป็นหลักในการบริหารจัดการสถานศึกษานำไปสู่การขับเคลื่อนและเป็นแนวปฏิบัติอย่างยั่งยืน ตามรอยพระยุคลบาทอย่างเป็นรูปธรรมทั้งสี่ด้าน เห็นผลสำเร็จเป็นประจักษ์ ส่งผลให้นวัตกรรม Spaces Model ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดสื่อสร้างสรรค์คลิปวิดีโอสั้น ภายใต้หัวข้อวิถีเด็กไทย น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับปฐมวัยของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง โรงเรียนยังได้รับรางวัลเป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชาติ อีกทั้งคณะครูบุคลากรทางการศึกษายังได้รับรางวัลครูผู้ขับเคลื่อนโรงเรียนต้นแบบการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง และผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับสามดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานอันแน่วแน่ แห่งพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สืบไป
โรงเรียนบ้านดอนหมีและโรงเรียนบ้านหนองจานบุราณขอขอบคุณค่ะ